بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความเมตตาปราณีความจำเริญนะครับ ฮิดายะห์ทางนำได้โปรดประสบกับพี่น้องผู้มีอีหม่านมีศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่าน ศรัทธาชนที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ เรา มนุษย์นะครับใช้ชีวิตอยู่ในดุนยานี้นะครับก็อยากจะเข้าใกล้ชิด นะทำตัวเข้าใกล้ชิดกับคนที่ มียศมีมีมียศมีตำแหน่งมีบารมี นะครับ พยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ให้เข้าใกล้ชิดเขา เพื่อแล้วก็หวังว่าเขาจะช่วยเราได้ แต่การที่เขาจะช่วยเราได้หรือไม่ได้มันก็ขึ้นอยู่อัลลอฮ์กำหนดหรือเปล่า นะครับ รอซูลได้บรรยายตรงนี้ไว้ว่า เราเราวิจิตามาอันอุมมะ อะลาอัยยัมฟะอูกะลันลัมยัมฟะอูกะอิลลา บิมากัดกะตะบัลลอฮุฟี นะครับเอากามาก่อน คือมนุษย์เนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะรวมตัวกัน ทั้งหมดเลยก็ว่าได้ที่จะทำประโยชน์ให้กับเจ้า นะครับมันก็ไม่สามารถทำอะไรหรือประโยชน์ให้กับเจ้าได้ยกเว้น นะครับอัลลอฮ์กำหนดนั่นหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ภายใต้การกำหนดของอัลลอฮ์ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพเราทำตัว เข้าใกล้ชิดพระเจ้าดีไหม นะนี่คือประเด็นหนึ่งแล้วอัลลอฮ์จริงๆอัลลอฮ์นี่ก็อยู่ใกล้ชิดกับเรา อัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์อยู่เข้าใกล้ชิดกับเรา แล้วอัลลอฮ์ก็จะ แล้วจะทำยังไงอัลลอฮ์ใกล้ชิดกับเรา นะครับในนามชื่อของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีอยู่นามชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าอัลกอรีบแปลว่าผู้ทรงใกล้ชิด อัลลอฮ์เนี่ยจะอยู่ใกล้ชิดกับเราการใกล้ชิดของอัลลอฮ์มันดีนะครับพี่น้องที่รัก คิดให้ดีๆเถอะมันดีมันดีตรงที่ไหนมันดีตรงที่อัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ย นะครับ จะตอบรับหรือจะช่วยเหลือจะอะไรมากมายตามที่เราปรารถนา อัลลอฮ์ตะอาลาในอายะห์กุรอานว่าวะอิซาซะอะละกะอิบาดีอันนีฟะอินนีกอรีบ เมื่อบ่าวของฉันได้ขอฉัน จงทราบเถิดว่าฉันยังอยู่ใกล้เขา อุจีบุดาวะตัดดาอิซาดานีแล้วจะตอบรับคำของเขา นะครับ เมื่อเขาขอฟันยัสยีบูลี นะและจงพยายามที่จะขอ ดุอาต่อฉัน วันยุมินูบีและศรัทธากับฉัน ละอัลละฮุมยารชุดูน หวังว่า พวกเขานั้นจะรับทางนำที่ถูกต้องหรือได้รับการชี้นำจากอายะห์นี้เนี่ยบรรยายชัดเจนครับพี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพ อัลลอฮ์บอกว่า เมื่อบ่าวขอกับฉันเนี่ยนะครับ ฉันอยู่ใกล้แน่นอนนะครับคนเราปรารถนาเหมือนกับที่ยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นี้ เราอยากจะไปเข้าใกล้ชิดกับนายกนายขอกับนายกคนนั้นนายกนี้เพื่ออะไรเพื่อที่จะไปขอประโยชน์จากเขา แต่เขาจะให้ได้ไม่ได้ก็บอกไปแล้วนะครับจากหะดีษนบีอยู่ที่อัลลอฮ์กำหนด ทีนี้เรากลับกับการที่จะไปพยายามทำตัวเข้าใจใกล้ชิดกับมนุษย์ ไปเข้าใกล้ชิดกับผู้ที่มีอำนาจตัวจริงไม่ดีกว่าหรือ อยากได้อะไรอยากมีอะไรเข้าใกล้ชิดอัลลอฮ์ขออัลลอฮ์ แล้วอัลลอฮ์ก็บอกว่าอุญีบุดะวะตัดดาอิอิซาดะอานีแล้วฉันก็จะตอบรับเองนะครับ ฟันยัสตาญีบูนีจงพยายามที่จะขอขอจากฉันวัลยุมิโนบีอีกประการหนึ่งก็คือหนึ่งขอสองต้องศรัทธา ต่ออัลลอฮ์และอัลลอฮ์จะชี้นำให้ นะครับ ผมอยากจะนำท่านไปพบกับคำบรรยายอีก ประการหนึ่งจากท่านรอซูลเกี่ยวกับเรื่องนี้กับการเข้าใกล้ชิด ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอานะ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวในหะดีษกุดซีก็คืออัลลอฮ์ได้กล่าวในหะดีษนะครับว่า อานะอินดะซอนนีอับดีบีฉันจะเป็นไปตามที่ บ่าวของฉันนะครับ คาดการหรือมอหรือหรือหวัง นะเราเราคาดการว่าอัลลอฮ์จะช่วยก็คือช่วยยกตัวอย่างกันง่ายๆเหมือนกับว่าถ้าเราทำตัวเข้าใกล้ชิดอัลลอฮ์แล้วเรารู้แล้วว่าอัลลอฮ์ตะอาลาอยู่ใกล้ชิดเราเนี่ยนะครับ เราอยากจะได้อะไร นะครับ เราก็ ยกตัวอย่างเช่น เราทำธุรกิจตัวเนี้ยนะฮะ เราอยากจะ ประสบผลสำเร็จมีกำไรเราก็คาดว่าอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ย จะต้องให้เรามีกำไรอัลลอฮ์ก็บอกว่าอานาอินดะซันนีบีอับดีบี ฉันน่าจะเป็นไปตามที่ บ่าวของฉันคาดการคือถ้าเราคาดว่าอัลลอฮ์หรืออยากเก่งว่าอัลลอฮ์ให้ เราก็จะได้ อ่ามีอีกตอนหนึ่งนะครับที่อยากจะเสนอไว้ตรงนี้ ว่าอานะมาฮูฮีนะยัซกุรุนี แล้วอัลลอฮ์ก็บอกว่าแล้วเราจะอยู่กับเขาในขณะที่เขารำลึกถึงฉันนะ เพราะฉะนั้นจากจากท่อนหนึ่งของหะดีษเนี่ยมันเป็นการมันเป็นจิ๊กซอว์ที่จะบอกให้ชัดเจนว่า อัลลอฮ์เนี่ยจะเป็นไปตามที่บ่าวต้องการเมื่อไหร่เมื่อบ่าวเนี่ยนะครับ รำลึกถึงอัลลอฮ์อยู่ตลอดนะ อัลลอฮ์เขาบอกว่าอานะมาฮูฮีนะยัซกุรุนีอัลลอฮ์จะอยู่กับเขาในขณะที่เขารำลึกถึงก็หมายความว่าเราต้องเป็นบุคคลที่รำลึกถึงอัลลอฮ์อยู่ตลอดนะครับเชื่อมโยงอยู่กับอัลลอฮ์ตลอดพอเชื่อมโยงกับอัลลอฮ์ตลอดปุ๊บเราก็กลายเป็นคน ที่เข้าใกล้ชิดอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะอยู่ใกล้เรา นะฮะ แล้วเมื่อเป็นอย่างนั้น เราปรารถนาอะไรเนี่ยอยากจะได้อะไร เราก็ คิดและหวังว่าจะได้สิ่งนั้นแล้วก็อย่าเก่งว่าจะได้สิ่งนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้กับเรา เพราะฉะนั้นเคล็ดลับก็อยู่ตรงนี้แหละครับคนที่เป็นมุสลิมครับพี่น้องที่รักจริงๆแล้วมีขุมอำนาจมีขุมพลังมากมาย โดยเฉพาะยิ่ง อัลลอฮ์ตะอาลาเป็นผู้ซึ่งที่มีทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเราอยู่แล้ว แต่เราต้องเข้าใจ ว่าเราควรที่จะปฏิบัติตัวปฏิบัติตนยังไงจนกระทั่งให้อัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยนะครับ เมตตาเราแล้วก็ให้สิ่งต่างๆนานากับเรา และพร้อมที่จะกำจัดขวากหนามต่างๆที่มันเข้ามาทำร้ายเราหรือมาทำทิ่มแทงเราได้ ถ้าเรา เป็นไปตามชะรัตที่อัลเลาะห์ตะอาลาวางก็คือรำลึกถึงอัลเลาะห์อัลเลาะห์บอกไว้ในหะดีษกุดซีบอกว่าเราจะอยู่กับบ่าวตราบที่บ่าวนั้นรำลึกถึงเราเพราะฉะนั้นเราต้องอยู่กับอัลเลาะห์ให้ตลอด พอเราอยู่อัลเลาะห์ตลอดนะครับเราก็จะกลายเป็นคนรักของอัลเลาะห์ นะครับพอเป็นคนรักของอัลเลาะห์อัลเลาะห์ก็จะช่วยเหลือเราทุกสิ่งทุกอย่างตามที่เราปรารถนา เพราะฉะนั้นการอยู่ใกล้ชิดอัลเลาะห์ก็คือหนึ่งปฏิบัติฟัรดูให้ครบสองบรรดาสุนัตต่างๆเช่นไอ้ละหมาดตะฮัจญุดละหมาดดุฮาละหมาดวิเตรถือศีลอด สุนัตจันทร์วันพฤหัส แล้วก็ซิกรุลลอฮ์เช้าเย็นนะ อ่าบุกรตะวะอาซีลาวะซับบิฮูฮูบุกรตะวะอาซีลาสดุดีต่ออัลลอฮ์นั้นทั้งยามเช้าเย็นพอเราทำได้ไปตามกฎกติกาต่างๆนานาเนี่ยนะครับ เราก็เหมือนเป็นคนใกล้ชิดของอัลลอฮ์แล้วเราอยากได้อะไรอัลลอฮ์ก็จะให้เพราะอัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานว่านามชื่อของอัลลอฮ์หนึ่งในเก้าสิบเก้านามชื่อคืออัลกอรีบ แล้วก็ถึงได้บอกว่าถ้าเราเข้าใจ แล้วก็จดจำนามชื่อแล้วก็ปฏิบัติตามนัยยะความหมายของนามชื่อของอัลลอฮ์ เก้าสิบเก้านามชื่อมันเป็น ขุมทรัพย์มหาศาล นะครับที่จะได้กับเราก็ฝากท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านว่าทำอย่างไรให้เราใกล้ชิดอัลลอฮ์แล้วอัลลอฮ์จะอยู่ใกล้ชิดเรา นะครับ มิเหมือนกับฮับรุนวารีดก็คือเส้นเลือดที่อยู่ใกล้ก่อนนี่คือการอุปมาอุปไมยให้ทราบนะครับก็บิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์